KMB สร้างเรื่องอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แขนเรียวมากเคสนี้
ทางที่ตัวผอมมาแต่ตรงนี้มันล่ำๆเอาออกไปน่าจะสวยมาเอาดูดซะเลยหมดเรื่องถ้าดูรีวิวนานพอสมควรนะคะเห็นเป็นโรงพยาบาลด้วยน่าจะปลอด จริงๆก็ตัวมันผอมแต่ว่ามีแขนต้นแขนมันดูมันล่ำๆอะทางที่ตัวผอมอะแต่ตรงนี้มันล่ำๆอะ
เราได้ทำการดูดไขมันนะคะ เหล่าต้นแขนทั้งสองข้างนะคะ ให้กับคนไข้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเนียนกริบนะคะ เป็นธรรมชาติเลยไม่เว้าไม่แหว่งนะคะ ทุกคนสมดุลสมมาตรนะคะและที่สำคัญแผลมองไม่เห็นเลยอะอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ซ่อนไว้ให้ตรงบริเวณข้อศอกใครที่อยากแขนเรียวเล็กแบบเคสนี้นะคะ เข้ามาคุณหมอเนี่ยช่วยออกแบบดีไซน์หรือว่าแนะนำโปรแกรมนะคะ ที่เหมาะสมกับแต่ละท่านให้ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากดูดไขมันเนี่ยมาให้คุณหมอตรวจร่างกายดูก่อนก็ได้ค่ะ ตรวจร่างกายฟรีปรึกษาฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ